ห้าสี่สามสองเอาข่าวนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ยังไงบ้าง
แบรนด์นูเซรานะคะ ก็ครบรอบ สี่ ปีด้วย วันนี้ก็มาร่วมงานนูเซราค่ะ ก็เป็น วิตามินบำรุงผิวที่ออมเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
เออตัวนี้มันดียังไงคะ
โหดีมาก คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วย maintain ผิวให้ผิวชุ่มชื้น ผิวฉ่ำ glow นะคะ อย่างออมเนี่ยรับประทานวันละ สี่ เม็ด ตอนเช้า สอง เม็ด ตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยอีก สอง เม็ด หลังจากนั้นเนี่ยผิวมันจะชุ่มชื้นขึ้นเลยอ่ะทุกคน คือผิวจะไม่แห้ง
อืม
แล้วก็จะดู คือความไม่แห้งเนี่ยก็จะมาเชื่อมโยงถึงความที่ผิวไม่แก่ด้วยอะไรแบบนี้
อันนี้ทั้งตัวเลยไหมหน้าแบบหน้าแขนทั้งหมดทั้งตัวเลย
ได้ได้ทั้งตัวค่ะ คืออยากให้ทุกคนลองซื้อไปรับประทานแล้วจะเห็นผลชัดเจนแค่
แต่ต้อง
แค่ประมาณช่วง เอ่อ กล่องแรกก็จะเห็นผลแล้วนะคะ
แต่ต้องควบคู่กับการดื่มน้ำกินอาหารที่ถูกวิธีเนาะออกกำลังกาย
ใช่ หลาย ๆ อย่างอ่ะ ก็คือต้องควบ ควบคู่กัน อาหารเสริมก็คืออาหารเสริม แต่ว่าเราก็ควรจะออกกำลังกาย กินอาหารให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
ดื่มน้ำเยอะ
ใช่ พูดมา
นี่ไง
พรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง
ปกติแล้ว
อ่ะก็ฝากนูเซราด้วย เพราะว่าเป็นอาหารเสริมที่ได้คุณภาพจริง ๆ นะคะ แล้วก็ได้รางวัลมากมายเลยนะคะ สารสกัดมีคุณภาพมากๆ นำเข้าจากต่างประเทศหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ
ๆอืม
อ่ะโอเคเห็นบอกว่าเมื่อกี้ไม่สบาย
อ่ะเพิ่งพักเสร็จแล้วค่ะแล้วต่อน้ำเกลือมาเลย
เมื่อคืนขอเอ อต่อน้ำเกลือมาเลย
ใช่คือวันที่จะมีงานสำคัญเนี่ย ทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้ด้วย พอดีเมื่อวานตอนเที่ยงแบบทานอาหารรสจัด แล้วก็เลยเหมือนมีอาการคลื่นไส้ แล้วก็ท้องเสียอะไรเงี้ยค่ะ ก็เมื่อคืนก็ไม่ไม่เชิง admit อะค่ะ ไปให้ยาแล้วก็ให้น้ำเกลือค่ะ แล้วก็ก็พักผ่อน ก็เพิ่งดีขึ้นเนี่ย ตอนตอนจะเข้างานนี่เองค่ะ
อืมตอนนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวก็ไปกินกับพี่แอมด้วย
แล้ว
ใช่ กินกันคนละชาม แต่ว่าหนูใส่พริกเยอะ แต่เขาไม่ไม่กินพริกไง แล้วหนูก็เลยเป็นเยอะกว่าเขา แต่เขาแค่แบบรู้สึกคลื่นไส้หน่อย
แล้วเป็นบ่อยไหมอาการแบบเนี้ย
ๆ ไม่เคยเป็นเลยเนี่ย ร้อยวันพันปีอยู่ดีๆมาเป็นเมื่อวานนี้
เออ
ก็ทรมานมากเลยค่ะ มันแบบ
แอมเป็นห่วงไหมแอมแอมเป็นห่วงไหมเป็นห่วงมากไหม
พี่แอมว่าไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
แอมเป็นห่วงมากไหม
พี่แอมก็เป็นห่วงเท่าที่อาการมีอะค่ะ แต่เราอะจะตายไหม ความเป็นแพนิคนะอ๋อไม่ไหวแล้วพี่ออมมันคือคืออาการคลื่นไส้อาเจียน
อืม อ่า
ออมหายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นอาการปกติ เดี๋ยวเราแบบว่ารอกินยายาออกฤทธิ์ก็จะคอยแบบว่าเบรกความรู้สึกเรา แต่เราจะแบบว่าโอ้ไม่ไหวแล้วหรือว่าอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย
อ่า อ่า
เป็นเวอร์เป็นเวอร์
เออ
อยู่ๆอ้วกอะไรอย่างเงี้ยมันแบบพี่แอมตกใจไหม
ก็ก็ตกใจค่ะ
เออ
ค่ะ ตกใจนะก็ มาดูแลมาหาที่โรงพยาบาล
อ๋อดูแลดีไหมดูแลดีไหมพยาบาลคนนี้เอ้ยไม่ใช่
แอบ
บุรุษพยาบาลบุรุษพยาบาล
บุรุษพยาบาลคนนี้
ดูแลดี
อ่า
แต่ก็ เหมือนแบบว่าดูแลพยาบาลมากกว่าเพราะเราอะร้องไห้
อืม
เจ็บมากเลยฉีดยาเจ็บมากเลยเขาใจเย็นๆนะ
อ่ะ
ไม่ต้องตกใจนะครับอะไรเงี้ย
เออ
ออมออมแค่ตกใจเขาก็จะแบบกลัวพยาบาลเสียขวัญไงว่าเจอชะนีแบบมาร้องไห้อะไรในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
เออคิดไหมว่าแบบพอมันจะมีงานใหญ่แล้วทำไมเราถึงแบบเกิดเรื่องอะไรแบบนี้
แอบปกติ
หรือเป็นเหตุบังเอิญ
น่าจะเป็นเหตุบังเอิญแหละค่ะแต่ว่าก็ยังดีที่ก็ฟื้นตัวได้เร็วค่ะ
อ่า
ขำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เอามาเอามา
เราก็ อ่ะ
ก็พอตอนนี้ก็เรียบร้อยดีหายดีร้อยแล้วใช่ไหม
หายดีแล้วอาการดีขึ้นแล้วถือว่าโอเคแล้วเนาะ
เอาจริงๆยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะยังทานอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ทานอะไรเลยวันหนึ่งแล้วเพราะว่า
แล้วผอมเลย
กินอะไรเข้าไปก็จะจะจะอื้ออื้ออื้อ
จะอ้วก
อืม
อ๋อ
อ่ะ
แล้วต้องกลับไปหาหมออีกไหมคะไปเช็คอาการ
อ่า น่าจะทานยาที่หมอให้มามากกว่าค่ะแล้วก็รอให้แบบ healing healing ตัวเอง
เออ
อ่ะ
อ่ะออมค่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่ง ที่โดน
กับเรื่องของที่แบบเหมือนกับว่าคำบงคำใบ้
โดนโยง
คือเขาบอกว่าเออมันถึงว่าเป็นเราอะไรเงี้ยที่บอกว่าแ
อืม
แฟนไฮโซ
ฟ นไฮโซไฮที่กับพริตตี้อ่ะ
อ่า
โอ้ยก็คือได้ได้ข่าวเหมือนกันค่ะเราก็เหมือนชาวบ้านท่านหนึ่งเหมือนกันนะ
อ่ะ
ใครอ่ะ อุ้ยใครอ่ะเอ้าฟังคอมเมนต์ฮะฉันเหรอถึงทำไมฉันอีก
อ่า
เออ
แล้วอ่ะแล้วก็เลยคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมทุกคนคิดว่าเป็นฉันอีกแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคุยกับพี่แอมอยู่เลยว่า
เออ
เอ๊ะทำไมเขาถึงคิดว่าเป็นเราเพราะว่าใน story ชีวิตเราอะค่ะไม่ได้มีเรื่องราว
อ่า
อะไรแบบนี้เลยอะค่ะไม่ได้มีปัญหาในชีวิตอะไรประเด็นแบบนี้เลยอะค่ะ
เออ เราได้เห็นในคอมเมนต์ไหมคะอสชเต็มไปหมดเลยค่ะ
นั่นนะสิอสชเต็มไปหมดเลยเป็นคนอื่นมั่งไม่ได้เลย
อืมได้ได้คุยกับแอมไหมคะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ยเพราะว่ามันมันพูดถึงเขามันหมายถึงแบบเขาบอกไปที่เขาโดยตรงเลยอ่ะ
คุย ก็คุยคุยตลอดเลยค่ะ ก็เขาก็แค่บอกว่าเออก็ไม่เป็นไรก็มันไม่ใช่เราอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวถ้ามีนักข่าวถามก็ค่อยค่อยมาตอบตอบนักข่าว
จริงเขา
แอมเขาแอมเขาเป็นไงบ้างเขา
เขาซี เขาซีเรียสไหมอ่ะ
อืมเพราะมันกลายเป็นว่ากระทบเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยตรงเลยอ่ะ
คือพี่แอมอ่ะเขาเป็นคนเหมือนไม่ไม่ไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องเรื่องภายนอกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็เข้าใจธรรมชาติของข่าวที่มันเหมือนเป็นลมเพลลมพัดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็
อืม
โฟกัสสิ่งที่เขาทำมากกว่า
อืมแล้วอย่างออมเชื่อเชื่อใจขนาดไหนบ้างกับแฟนเรา
ก็เราก็เชื่อใจนะคะแต่ออมอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้จะแบบ ต้องตามขยี้ตามสื่อตามอะไรอย่างเงี้ยคือเราถามว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมก็คือ ก็คือไม่ใช่อ่ะค่ะแล้วใน
แค่นั้น
story ในชีวิตเราอ่ะเราก็เจอกันตลอดแล้วมันไม่ได้จะมี ในข่าวเนาะเขาก็บอกว่ามีเงื่อนไขที่ต้องอยู่ว่าอะไรแบบมันไม่มีหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่มีอะค่ะ
อ่า
คือมันที่บอกเราเคยถามเขาด้วยเหรอว่าจริงหรือเปล่า
ถามแบบแซวๆเฮ้ยอะไรเนี่ยมีต้องพิตตี้อะไรเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
อ่าเขาว่าไงคะ
เขาบอกว่าเฮ้ยตัวเล็กอะไรเล่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
แสดงว่าเคยถามเหมือนกันว่าเคยไปแบบรู้จักพี่ต้งพริตตี้อะไรไหมเคยไปทำอะไรที่แบบพฤติกรรมที่ทำให้คนแบบเอ้ย เกี่ยวข้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหมือนถามแซวๆอ่ะเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าว่ามันไม่ใช่คือ
แสดงว่าเห็นข่าวที่แอบแอบหวั่น
ไม่หวั่นนะคะเพราะว่าออมอ่ะ รู้ว่าแบบแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่พี่แอมเลยอะค่ะ
แต่ว่าที่ถามเพราะความสบายใจอย่างนี้ป่ะคะ
คือ
ที่ถามเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามตอนนี้นะคะหมายถึงว่า ในในแบบที่ผ่านมาในชีวิตอะบางทีมีแซวมีอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆจริงออมรู้สึกไงเออ
แต่พอได้ยินข่าวเนี้ยคือรู้เลยว่ามันไม่ใช่อ่ะด้วยด้วยด้วยบริบทเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออจริงออมรู้สึกไงที่แบบว่าพอมีข่าวดาราเลิกกันปุ๊บก็
เป็นคู่เรา
ออมแอมตลอด
ก็อาจจะด้วยระยะเวลาที่เราคบกันด้วยมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆคนก็อาจจะแบบพุ่งประเด็นว่าใช่หรือเปล่าพอแบบ
อ่า
มีคำว่าอักษรย่อแล้วแบบมีความแบบ ไฮโซหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าไฮโซนางเอก
เออพี่พี่แอมก็บอกว่าขอได้ไหมอย่าเขียนคำว่าไฮโซได้ไหม
ให้ให้เขียนว่าอะไรคะ
เขาบอกเขาไม่ใช่ไฮโซ
นักธุรกิจท่านหนึ่ง
นักธุรกิจก็ได้อะ
อ่า อย่างคนที่มาใบ้ในคอมเมนต์น่ะที่แบบทำให้เข้าใจว่าเป็นเราอ่ะเราจะมีดำเนินคดีหรือว่ายังไงบ้างไหมคะ
อ่ะ
ไม่มีอะค่ะเขาก็อาจจะเข้าใจผิดของเขาก็ได้เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เอามาเป็น เอ่อสิ่งที่เราจะต้องใช้เวลาในชีวิตอะค่ะเราก็มีเรื่องต้องทำเยอะ
อ่ะ เอออะไรงี้เจ็ดปีพร้อมแต่งไหมคะ
ๆโหคือคือถามว่าใช่คนนี้ไหมสำหรับออมตอนเนี้ยคือใช่แต่ถ้าถามว่าพร้อมไหมนะเวลานี้จริงๆอะออมก็คิดว่าออมก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันเพราะว่า ปีนี้ออมงานเยอะมากอะค่ะ
เออ
ออมกำลังจะเปิดเอ่อ production ด้วยทำซีรีส์ด้วยตอนนี้มาทำงานเบื้องหลังด้วยแล้วก็มีธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอางที่เพิ่งขึ้นด้วย
อ๋อ
เออแต่
มันเหมือนว่ามันไม่มีเวลาจะไปแต่งงานนะคะ <laughs>
โอ้ยแต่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 งงานก็มีแฟนแต่งงานก็มีทำงานได้นะ
เพราะเรารู้สึกว่าณตอนเนี้ย มันก็อยู่ด้วยกัน ถึงเราจะแต่งตอนนี้หรือหลังจากนี้ออมคิดว่า ความรักเราเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
อืม
อืมเราใช้ชีวิตด้วยกันแบบนี้เหมือนเดิมเอาที่สถานการณ์ทุกอย่างรอบตัว พร้อมคือมันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีบริบทหลายๆอย่าง
อ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดแบบว่าปุ๊บปั๊บแล้วแอมมาขออะคะ
พร้อมไหมคะ
อืม
Say yes ไหม
คือคือถ้าตอบโนก็คงดูใจร้ายอะค่ะออมว่าเอาเอาที่เขาพร้อมเราพร้อมด้วยอะไรแบบเนี้ย
อ่า แสดงว่าแสดงว่าเราเขามาขอ
ชงจังเลยอะไม่กดดันออมไม่กดดันเขาเลย
เออ
แต่แต่ก่อนหน้านี้
ออมออมเข้า
แต่ว่าเรื่องนี้คือเรา
มันก็มีคนจับผิด สีหน้าเราตอนที่เขาตอนที่พี่แอมเขาตอบเรื่องแต่งงานเราได้ดูบ้างไหมคะ
โอ้โหเอาจริงๆวันนั้นก็คงเป็นอาจจะเป็นความซวยของออมอะคือออมคิดว่าหน้าออมดูเพลียเพราะว่าออม
ย้อนไปสักพักแล้วแหละ
jet lag
อืม
ออมเพิ่งลงจาก ประเทศอะไรไม่แน่ใจแล้วก็มาทำงานเลย คือมีความแบบ jet lag หน่อยๆ มีความเพลียหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าท้องเสีย ก็อาจจะถ้าเกิดเป็นภาพนิ่งแล้วแบบ digital footprint ใดๆมันอาจจะเอ้ยมีบ้าง ก็ ไม่ต้องไม่ต้องชงนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าสีหน้าณตอนนั้นเราไม่ได้
อ่ะ
เราไม่ได้คิดอะไร
รู้สึกว่าแบบเอ้ย
ไม่ได้คิดอะไรเลย พูดจริงๆ
เออ
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวัน
อืม
เรารู้ความคิดเขา เรารู้ เอ่อ การทำงานของเขาด้วย
ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็
อ่ะ
ตัวตัว
เลยไม่ได้ไม่ได้เคยถาม
ตัวแอมเขาตัวแอมเขาแบบเคยคุยว่าเขาอยากแต่งงานเมื่อไหร่
จริงๆออม
ต่างคนต่างงานยุ่งอ่ะแต่ก็น่าจะมีแผนในใจไหมอะไรแบบเนี้ย
เขา คือเขาบอกตลอดนะคะว่าเขาอยากจะมีวันนั้น
ค่ะ
อืม
แต่แต่ว่าคือเขาอ่ะไม่ใช่เป็นคนที่ จะต้องเท่านั้นเท่านี้อ่ะจะพูดยังไงเหมือนเราอ่ะ สมมุติเราบอกว่าเฮ้ยเราเรารักคนคนหนึ่งอ่ะ แต่เราก็บอกไม่ได้ว่าจะต้องปีนี้เท่านั้น ต้องเดือนนี้เท่านั้นวันนี้เท่านั้นสำหรับออมอ่ะออมก็ว่ามันก็ไม่แฟร์ถ้าเกิดจะต้องมา ปักหมุดกับออมขนาดนั้นเหมือนกันอะไร
แต่จริงไม่ได้คุยกันว่าอีกกี่ปีหรือยังไงดี
โอ้ยออมก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะค่ะ แต่ว่าเราก็มีภาพตรงกันแหละว่า end end up อะเราก็อยากสร้างครอบครัวใช่แต่ออมก็ไม่ไม่อยากจะคาดคั้นเขาว่า
อืม
คือการที่เราไปบอกเขาว่าต้องปีหน้าเท่านั้นนะเธออะไรอย่างเงี้ยมันออมรู้สึกว่ามันกดดันอีกฝ่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆหลายๆคนอ่ะจะมีบริบทในชีวิตหรือว่ามีหมุดหมายในชีวิตองค์ประกอบในการที่เราจะต้องคือความพร้อมของแต่ละคนมันไม่ได้ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างออมก็ คือออมไม่ถามคำถามนี้กับเขาเลยด้วยซ้ำ
อืมออมกลัว
เจ็ดปีกูอาถรรพ์ไหมคะ
อืม
ไม่กลัวอาถรรพ์นะคะอืมก็ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปอะค่ะ คือแต่งงานกันไปวันหนึ่งถ้าจะเลิกมันก็ต้องเลิก มันก็ไม่เกี่ยวกับเจ็ดปีแปดปีเก้าปีอะไร
แล้วจริงๆเราเชื่อไหมคะเรื่องอาถรรพ์อาถรรพ์เนี่ย
ตอนเนี้ยคือ
ไม่เชื่อเลยค่ะ เฉยๆมากๆเลย
เคยเอาดวงไปดูด้วยกันบ้างไหมคะ
อืม คือออมไม่เคยขนาดนั้นแต่ว่าจะมีหมอดูมาดูออม
เออ
อื
<laughs>
ม
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
เออ เขาก็
เนื้อคู่
ก็บอกว่าเป็นเนื้อคู่กันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ออมก็ใช่เหรอ
อ้าวทำไมอ่ะทำไมเรา
หมอดูบอกเหรอ
อ่ะเราพยายามจะบอกว่าอาจจะแบบไม่ใช่ก็ได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเรา
พอเขาบอกว่าเป็นเนื้อคู่เราสบายใจ
แล้วหมอดูบอกไหมว่าเมื่อไหร่ดีแต่ง
หมอดู
เขาบอกว่าไปดูฤกษ์ไหม
เขาต้องบอกน่ะ
เขาบอกก็อยู่ในใจฉัน
เออ
เออเขาบอกก็อยู่ในใจฉัน
แสดงว่าเขาก็บอกมาเหมือนกัน
อืม
ก็มีบอกค่ะ แต่ออมอะเป็นคนดูหมอแล้วออมเป็นคนชอบลืม
อ่า
คือเหมือนดูดูเอาบันเทิงอ่ะเออแต่สุดท้ายก็จะจำไม่ค่อยได้ค่ะ
อืม เจ็ดปีตอนนี้คือแบบมันหนักมันมั่นคง
เจ็ดปีเดือนหน้า
เจ็ดปีเดือนหน้า
เออเรียกว่าคนเนี้ยใช่แล้วแหละ
ก็ใช่นะตอนนี้ค่ะ
มัน
ค่ะ
เราพร้อมเนาะ
ก็เราเรื่องกันต่อใจเนาะ
เราพร้อมแล้วกัน
เราก็มาขอเนาะ
ใช่ อาจจะไม่ต้องขอก็ได้นะ คือมันก็เขินๆสยิวกิ้วเหมือนกันนะ
เอา
เอออันนี้บอกเขาหรือเปล่า
เออ
เผื่อพรุ่งนี้พี่แอมมาเลย
ไม่คือออมอะเป็นคนแบบว่า ไม่ชอบพิธีรีตองอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะก็รู้สึกว่าแบบกิงกีเดสอะ
เออ อืมโอเคนะขอบคุณค่
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณนะค
ออมเดี๋ยวภาพนิ่งฝั่งนี้ก่
ตอนนี้
ะ
อนนะ
คุณแอมมาแล้วค่ะ